เอ๊ะ มีใครอยู่ไหมนะ ทำไมห้องเงียบจังเลย
จ้าเอ๋ สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะ กลับมาพบกับครูออยอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ครูออยก็มีกิจกรรมสนุกๆจะมาชวนเด็กๆทำร่วมกับคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านอีกเช่นเคยค่ะ นั่นก็คือกิจกรรมรูปทรงหรรษานั่นเองค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ก่อนที่เราจะไปเรียนเกี่ยวกับเรื่องรูปทรง ครูออยก็มีนิทานสนุกๆนะคะ ชื่อเรื่องว่าเที่ยวสนุกกับรูปทรง จะมาเล่าให้เด็กฟังค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปฟังนิทานไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เที่ยวสนุกกับรูปทรง วงกลมสองอัน พาฉันเคลื่อนที่ ปั่นเร่งเร็วจี สนุกดีจริงเอ่ย อ่าเด็กๆคะรูปทรงอะไรคะ รูปทรงอะไรเอ่ย ที่เป็นล้อรถจักรยาน วงกลมใช่ไหมคะ เด็กๆคะวงกลมภาษาอังกฤษเราเรียกว่า circle circle อ่าเก่งมากเลยค่ะ ต่อไปจะเป็นรูปทรงอะไรนะ สามเหลี่ยมอันใหญ่ ตั้งใบแล่นฉิว ลมพัดใบปลิว ชมวิวทะเล เด็กๆคะสามเหลี่ยมอันใหญ่อ่า คือรูปสามเหลี่ยมนั่นเองค่ะ สามเหลี่ยมภาษาอังกฤษเราเรียกว่า triangle triangle เก่งมากเลยค่ะ ปูนปูนฉึกฉัก รู้จักฉันไหม ตัวยาวกว่าใคร วิ่งไปบนราง ว้าวเด็กๆคะ รถไฟ รถไฟมีรูปทรงอะไรคะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นเองค่ะ เด็กๆพูดตามครูออยนะคะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสภาษาอังกฤษเรียกว่า square square เก่งมากเลยค่ะ พรุบพรุบโผล่โผล่ลำโตใหญ่ใหญ่ ดำน้ำก็ได้ อยู่ในทะเล โอ้ เด็กๆคะเรือดำน้ำของเราอยู่ในทะเลรูปทรงอะไรคะ วงรีนั่นเองค่ะ เด็กๆคะวงรีภาษาอังกฤษเรียกว่า oval oval เก่งมากๆเลยค่ะ ดวงดาวมากมายกระจายเต็มฟ้าส่องแสงงามตา ได้เวลานอน เด็กๆคะตอนกลางคืนเมื่อเด็กๆมองไปบนท้องฟ้า เด็กๆจะเห็นรูปทรงอะไรคะ ดาวนั่นเอง ดาวภาษาอังกฤษเราเรียกว่า star star เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆค่ะ เราก็ได้เรียนรู้เรื่องรูปทรงง่ายๆแล้ว เดี๋ยวเราจะไปทำกิจกรรมกันต่อในห้องเพลินค่ะ เอาละค่ะเด็กๆคะหลังจากที่เราไปเรียนรู้เรื่องรูปทรงแล้วก็ฟังนิทานเสร็จแล้วนะคะครูออยก็มีกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์จะมาชวนเด็กๆทำต่อค่ะ แต่ก่อนอื่นเราต้องไปเตรียมอุปกรณ์กันก่อนนะคะเด็กๆคะอุปกรณ์ของครูออยก็จะมีค่ะ กระดาษสีค่ะ กระดาษสีแบบนี้นะคะ หรือว่าถ้าที่บ้านไม่มีก็จะเป็นนิตยสารหรือว่ากระดาษอะไรก็ได้ค่ะที่เด็กๆมีที่บ้านนะคะ ต่อไปก็จะเป็นกาวค่ะ กาวแท่งแบบนี้จะใช้สะดวกนะคะ แล้วก็กรรไกรสำหรับเด็กนะคะ เป็นกรรไกรอันเล็กค่ะ แล้วที่หัวกรรไกรก็จะเป็นรูปทรงกลมๆมนๆแบบนี้นะคะ จะไม่เป็นอันตรายค่ะ ครั้งนี้เด็กๆจะต้องฝึกใช้กรรไกรโดยที่คุณพ่อคุณแม่จะต้องดูแลอยู่ใกล้ๆนะคะ ดินสอค่ะ แล้วก็กระดาษสำหรับที่เราจะใช้ติดผลงานของเรานะคะเด็กๆค่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมพร้อมๆกันเลยค่ะ เด็กๆคะสังเกตที่รูปภาพนี้เป็นรูปอะไรคะ รูปรถไฟใช่ไหมคะครูออยก็ได้ใช้รูปทรงต่างๆมาประกอบกันเพื่อให้เกิดเป็นรูปภาพรถไฟนั่นเองค่ะเด็กๆสังเกตดูเราใช้รูปทรงอะไรบ้างนะคะครูออยก็ใช้รูปทรง circle หรือว่าวงกลมนะคะเป็นตัวล้อรถนะคะ หลังจากนั้นก็เป็นรูปทรง rectangle นะคะเป็นตัวรถ square แล้วก็ triangle ค่ะ มาประกอบเป็นรูปรถไฟตามจินตนาการเลย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปวาดรูปรูปทรงไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆค่ะวันนี้ครูออยก็จะสร้างสรรค์ผลงานของครูออยเป็นรูปบ้านนะคะ เป็นหมู่บ้านเลยค่ะ มีบ้านหลายๆหลังนะคะ ครูออยก็จะวาดรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ โดยใช้กระดาษสีเขียวก่อนนะคะ วาดไป เด็กๆวาดให้ครบเลยค่ะ เด็กๆคิดว่าจะใช้สีอะไรและรูปทรงอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเราจะตัดทีเดียวนะคะ โอเค ได้ตัวบ้านแล้ว หลังจากนั้นเราก็จะทำหลังคาบ้าน เอ๊ะเด็กๆคะหลังคาบ้านส่วนมากจะเป็นรูปทรงอะไรคะ สามเหลี่ยมใช่ไหมคะ โอเคค่ะ เราก็วาดรูปสามเหลี่ยม โอเค เอาหลายๆสีนะคะ จะได้สวยๆค่ะ โอเคค่ะ แล้วหลังจากนั้นครูออยก็จะ ตัดรูปวงกลมเล็กๆ เพื่อที่เราจะใช้ตกแต่งนะคะ เด็กๆวาดไปเรื่อยๆเลยค่ะ หรือว่าเด็กๆจะวาดรูปรูปทรงอะไรอีกก็ได้ ตามที่เด็กๆต้องการเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะใช้กรรไกรนะคะ เด็กๆในการตัดค่ะ เด็กๆต้องระมัดระวังมากๆเลยนะคะ ในขั้นตอนนี้ แต่ถ้าใครยังไม่ถนัดให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยอยู่ใกล้ๆก็ได้ค่ะ จับทั้งสองมือนะคะ ข้างหนึ่งจับกรรไกร อีกข้างหนึ่งจับกระดาษ แล้วเราก็ค่อยๆตัดค่ะ เด็กๆตัดยังไม่ได้ไม่เป็นไร เราค่อยๆฝึกฝนไปเรื่อยๆนะคะ ได้ชิ้นที่หนึ่งแล้วค่ะ เอาละค่ะเด็กๆคะ หลังจากที่เราได้ตัดรูปทรงที่เราวาดเสร็จแล้วทุกชิ้นนะคะ เราก็จะถึงขั้นตอนที่เราจะมา ติดเป็นรูปภาพใหม่แล้วค่ะ โดยใช้กาวนะคะเด็กๆคะ เด็กๆเตรียมกาวด้วยนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ครูออยก็ จะ ติดตัวบ้านก่อนโดยใช้สี่เหลี่ยมผืนผ้านี้นะคะ เด็กทากาวไปเลยค่ะ ถ้าเด็กๆไม่มีกาวแท่งแบบนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่กาวแท่งนี้จะสะดวกกว่า โอเคค่ะ ติดลงไป แบบนี้ บ้านหลังที่หนึ่ง ต่อไปก็จะเป็น บ้านหลังที่สองค่ะ บ้านหลังที่สามแบบนี้ ตัวบ้านเราได้แล้ว ต่อไปก็จะเป็นอะไรคะเด็กๆคะ หลังคาบ้านใช่ไหมคะ เราก็จะใช้สามเหลี่ยมที่เราตัดเสร็จแล้วนะคะ ทากาวค่ะ ติดลงไปแบบนี้นะ เห็นเป็นรูปตัวบ้านแล้วนะคะ ติดลงไปให้ครบทั้งสามหลังค่ะ น่าได้แบบนี้แล้ว แล้วเราก็จะนำวงกลมนะคะ ที่เราตัดไว้แบบนี้ มาตกแต่งค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆค่ะ บ้านของครูออยสวยไหมคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆสร้างสรรค์ผลงานศิลปะสร้างสรรค์จากรูปทรงได้สวยงามเหมือนกับครูออยไหมคะ เด็กๆอาจจะคิดได้เยอะกว่าครูออย อาจจะเป็นรูปหุ่นยนต์ รูปรถไฟ รูปยานอวกาศ หรือว่ารูปของตัวเด็กๆเองก็ได้นะคะ แต่ต้องสร้างสรรค์มาจากรูปทรงหรรษาที่ครูออยสอนไปนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว อย่าลืมถ่ายรูปภาพหรือว่าอัดคลิปวิดีโอส่งมาให้ครูออยด้วยนะคะ ครูออยรอติดตามผลงานของเด็กๆอยู่ค่ะ สำหรับวันนี้ครูออยต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ